สวัสดีครับ เอ็น พี การช่างแยกบ้านตรางสวายตำบลดองกระแมอำเภอขวัญจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ก็นะครับซ่อมมิตซูไซโคลนนะครับกับอาการสตาร์ทเครื่องไม่ติดนะครับ เช็คนะครับเป็นสาเหตุมาจากปั๊มนะครับโซล่ามีปัญหานะครับแล้วก็ในส่วนของหัวฉีดนะครับสูบสี่มีปัญหานะทีนี้ในการเช็คของเราครั้งนี้นะครับจะต้องถอดหัวฉีดนะครับสี่ตัวนะครับออกมาทำการเช็คทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของปั๊มเนี่ยมันมีจุดรั่วนะครับหลายจุดนะครับเลยทำให้อาการนะครับวูบนะครับติดยากนะครับถ้าติดก็ติดเลยถ้าไม่ติดก็ไม่ติดเลยนะครับตัวนี้เคสนี้เป็นที่ปั๊มนะครับเราจะทำการถอดปั๊มออกมาเพื่อทำการเช็คซ่อมนะครับผมจากช่างเอกนะครับในการถอดครั้งนี้นะครับเราจะได้ในส่วนของชุดสายพานใช้ไม่ถึงด้านหน้านะครับเพื่อจะเพื่อจะถอดในส่วนของนะครับมอเล่ไอ้มอเล่หน้าจอตรงนี้นะมอเล่ชุดเฟืองชุดเฟืองของไอ้ปั๊มโซล่านะครับผม นี่กำลังทำการถอดนะครับผม เช็คหัวฉีดไซโคลนก่อนซ่อมนะครับ กักแรงดันไม่อยู่นะครับ นี่ฮะ ยิงต้องยิงตรงนะไม่ได้ยิงแนวนี้นะ นี่นะ นี่นะ โอเค ตัวต่อไปนะครับ เห็นไหม นี่ยิงไม่ได้ใหญ่เลยนะ ตัดยากเหมือนกันนะครับ เห็นไหม ใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ตันนะครับ นี่นะ ตันนะ โอเคซ่อมเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ นิ่งกริบนิ่งกริบนะครับ ค่อยๆลงนะ ดูนะครับ มันต้องฉีดตรงๆนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ โอเคนะครับผ่านนะครับอีกรอบนึงนะครับ นี่นะครับโอเคครับผม